สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ดีเดย์ Channel นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะคะ ที่บ้านพี่นัทนะคะ ก็ตรงนี้ตอนนี้ตะเวนกำลังสิตกดินค่ะพี่น้องนะคะ มาดูนะคะ มาดูนะคะ สวยจริงๆค่ะนะคะ mix and match นะคะสำหรับท้องฟ้าภูเขานะคะ แล้วก็นะคะ ถนนมีรถวิ่งผ่านนะคะ แล้วก็มีเป็ดน้อยนะคะ ฮะ เอาไปใส่ไหน ใส่บ้านเราได้ไหม ฮะ โอ้ว้าวนะคะ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะบ้านพี่นัทพี่เพชรก็เริ่มติดนะคะ ไฟเริ่มติดนะคะ FC ค่ะ จะเป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ บันไดนะคะ อัปเดตช่วงเย็นนะคะ วันนี้นะคะ ดูนะคะ ไฟเหมือนญี่ปุ่นเลยนะคะดีๆบอกนะคะ มันก็จะเป็นต้นดอกไม้นะคะ ต้นโทรโขงนะคะ ด้านข้างตัวบ้านนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ FC โอ้ยนะคะ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงนะคะ บรรยากาศยังกับโฮมสเตย์เลยนะคะ ว้าว
เดี๋ยวไม่น่าเดี๋ยวก็จะมี
เหมือนเห็นว่าจะขายอะไรแต่ไม่ได้ขายอะไรหรอก
เดี๋ยวดูแล้วเนี่ยอนาคตนี่เดี๋ยวมันจะเป็นไอ้
พวกหนูเหรอ พวกหนูวะ
ครับ
เราซุปยาดอง
ยาดอง
หยอกหยอกค่ะหยอกนะคะไฟนะคะ ขอทำ
ช้างกระทืบโลง
นะคะนาลีพยศนะแล้ว นะคะ
โอ้ยผมมีมงลงนี่ไปเข้าไปเลย
นะคะ มุมแต่ละมุมสวยนะคะ สวยไฟเริ่มติดนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ
สมัย
นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น โขดหินเทียงทางเข้าหน้าบ้านนะคะ น้องเป็ดนะคะ เห็นสายตาแบบนี้นะคะ อ่อนนะคะ อ่อนใจนะคะ อ่อนแรงนะคะ อ้อนสายตาอ่อนอ้อนนะคะเนาะนะคะ ใสๆน่ารักนะคะ นะคะ ค่ะส่วนตรงนู้นบรรยากาศยามแลงนะคะ ที่บ้านพี่นัทพี่เพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็เริ่มมืดนะคะ ตอนนี้นะคะ มีไฟนะคะ อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นัทพี่เพชรนะคะ ที่นะคะนะรักเรียนดูครอบครัวเรานะคะ ในการถ่ายทำนะคะ สำหรับคลิปตัวบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมต่างๆเนาะนะคะ น่าอยู่มากๆค่ะ FC ค่ะ ตรงนี้เนาะ ว้าวนะคะ สวยสวยพี่สวย อันนี้ก็จะดูเหมือน ญี่ปุ่นน่ะญี่ปุ่น นะคะธรรมชาติยามค่ำคืนนะคะ FC นะคะมีโขดหินมีต้นไม้มีหลอดไฟนะคะ มีนกนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น เวลาประมาณ นะคะ 6 โมงกว่าเนาะนะคะตอนนี้นะคะ อุ้ยเสียงอะไรเอ่ยอุ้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 ยตรงนี้ก็มีไฟสีๆเหมือนกันนะคะ ว้าวนะคะ แล้วก็ ชมบรรยากาศก่อนค่ำเนาะก่อนกลับบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC นะคะ ก็นะคะดีใจนะคะพี่นะคะมีบ้านที่สวยนะคะน่าอยู่บ้านเป็นธรรมชาติมากๆค่ะนะคะ นะคะก็เป็นบริเวณตัวบ้านนะคะกี่โมงเนี่ยพี่นัดไฟจะติดเนี่ย จักโมงเนี่ย นี่รอไปก่อน ไฟมีแค่นี้บ่
นี่ไฟแบบห้องนะ อันเวลาสตาร์ทเครื่องเสียบไว้
เรา
แล้วมันสิขึ้นเอง
นะคะ ใช่ไหม นะคะก็จะเป็นต้นนะคะ
นี่นะขอน้ำสักขวดหน่อยเด้อ
ต้นตันแดงนะคะ กินเลยค่ะ ว้าว บ้านน้อยหลังนี้สุขีอีหลีนะคะสุขีเสียจริงนะคะสำหรับบ้านนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเดย์ Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ